สวัสดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่น Roblox map มีผีที่ไม่น่ากลัวกันต่อ EP 3ที่จริงว่าจะลงตอนเย็น อันนี้ตอนเย็นวัน จริง ยิ่งถ่ายไว้แล้ว2คลิป แต่ว่าอันนั้นแหละ ก็เลยไม่เอาละ ลืมถ่ายไงบอกว่าจะถ่ายตอนเย็นแต่ทำไม่ทัน เลยไม่ต้องลง แม่เมื่อกี้นี่อีกแล้ว อันนี้เมื่อกี้กำลังเล่นอยู่แต่ว่าคิดว่าจะถ่ายดีกว่า เกลียดตัวตลกมากเลย โอ้ มันมีแมปหนึ่งที่มันเป็นแบบนี้แหละ ไม่ค่อยพูด เท่าไหร่ก็ขอไปนะครับ เพราะว่าไม่ชอบหรอกไม่ชอบพูด เงียบไว้ก่อนแล้วค่อยคุยให้ มันดีอีกแล้ว มันเหมือนกับ reverse ไงคุณ เล่นแบบนี้แล้วก็เป็นแบบตัวตลก ตอนเล่นระวังด้วยนะ อย่าเปิด อย่าเล่นหูฟัง อย่าใช้หูฟังเด็ดขาด มันอันตรายมาก เพราะระวังเสียงกันด้วย อยากจะเปิดดังๆอะไรเพราะว่าเพื่อประสบการณ์ของทุกคน จะมันอันตรายต่อหูตัวเอง เพื่อนมันก็ชั่วมากเลยนะ มันจะพักเราออกเลย ตาย ตายเรียบร้อย เลยค่ะทุกคนอีกทีเดียว ยังไงก็ไม่ได้ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะแนนเพราะว่ามีคนได้ประมาณ300,000 มีสอง รหัสเลยคือตัวรหัสตัวนี้กับตัวรหัสในคอม แต่ในคอมมันลงไม่ได้ เพราะคอมตอนนี้พ่อกำลังซ่อมอยู่ ไม่ดิ กำลังส่งซ่อมอยู่ แต่พ่อหาคนซ่อมไม่เจอก็เลยไม่ได้ซ่อมต้องได้เล่นแบบกากๆอย่างนี้ เล่นแบบมันดับเลย วิธีการเบสิกเลยที่คนจะชอบทำก็คือ เขาชอบทำแบบนี้นะครับ มันตั้งใจที่จะกระโดดจริงๆ นี่อะไรกันนอนหนีผีอยู่ ตายคนแรกหรือเปล่า แต่ที่มันอยู่ข้างบนก็รอดปัง ถ้าอยู่บนแบบนี้ดีกว่า สว่างสว่าง ไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่แต่ชอบเพลงของแบบนี้ ชอบเพลงรูปนี้มาก เสียงตอนตายเหมือนหนูมาก เคยใช้บั๊กเคยทำบั๊ก ติดอยู่บนหลังคาได้อยู่มันจะมีแบบนี้ที่มันเป็นแบบบ้านต้นไม้อะ น่าจะเคยลงแล้ว แบบด้านต้นไม้อะไปอยู่บนยอดต้นไม้สุดแล้วก็โดดลงใช้รองเท้าตัวนี้ กระโดดลงมาแล้วมันก็จะไปติดอยู่ข้างในนั้นที่จริงมันจะมีแบบบาเรียอยู่เรา ถ้าโชคดีก็จะได้เหยียบบนบาเรีย เราชอบเข้าตรงนี้ แม็กเฟดดี้ ไอ้เพื่อนนี่มันก็ท้าจริงๆ ตาคือ ประตูเซเว่นจะเปิดสาธุ เพื่อนบอกคือเฟดดี้ภาคแรก ไม่รู้แหละไม่เคยเล่น ไม่ชอบเล่นเกมน่ากลัว แบบนี้น่ะเป็นเพื่อนเพื่อนน่ะพาเล่นไง ลองทดลองเล่นแล้ว น่ากลัวขนาดไหนจะขอลองเล่นมันไม่ได้น่ากลัวแต่กลับสนุกไง ประมาณ 3-4 วัน 5 วันก็กลับแล้วก็ลงมาลงคลิปนี้ ลอง มันมีช่องหนึ่งที่ เป็นแบบกำลังใจ เป็นเพื่อนเนี่ยแหละ อะไรต่อไป UFO น่าจะเป็นศูนย์กลางของ มันนี้ แต่มันจะเกิดฝั่งนี้ มันมีอะไรมันมีเอเลี่ยนอยู่ ตรงซ้ายบน ไม่ใช่ขวาบนโอ้ย ตายหรอ มันก็ไม่ตาย อย่าอยู่กลางร่อง มันจะเป็นร่องมรณะ ห้ามใช้เงินต่ำกว่า40,000เนี่ยมีคนใช้อะไรฟอสฟิลด้วย มันไม่ค่อยดีมาก มันสามารถป้องกันผีได้5 วิพิซซ่าเต็มเลย ขอ มันขว้างดาวกระจายในช่วงนี้ คู่หัวล้าน ค่อยปลอดภัย ใครเชฟฟอร์ด ฟอร์ทูน่า อยากให้เก้าอี้นั่งได้มากเลย มันจะสนุก อะไรอยู่ข้างๆ ซ้ายล่าง พิซซ่าเหรอ นี่ก็หมดเวลาแล้ว เร็วชะมัดเลยน่าจะถ่ายสักชั่วโมงหนึ่งได้ โอ้ UFO อีกแล้วเกลียดแบบนี้มาก เมื่อกี้ใครจุพ่อจุนะ มันเป็นพื้นที่หลักเหรอ อุ้ย ต้องเพิ่มไหมจ๊ะ ชอบท้าทาย UFO ชอบเพลงอยู่นะ อุ้ยตก มีคนตายไปแล้วมีคนก็ ตาย UFO แล้วได้3แมปสุดท้ายแล้ว มันจะได้เล่นประมาณ15แมปสูงสุด แมปละนาที อีกแล้วเหรอ เกลียดแมปตัวตลกที่สุดในโลกเลย มันมี2แมปแบบตัวตลกเกลียดทั้งคู่แหละ เกลียดแนวตัวตลกมากเลย แมปตัวตลก ผีบ้าน โค้งขนาดเท่านี้เรารอดแนวเอียงไปได้ เอาที่ไปศึกษาดู SCP ต้องหันหน้าใส่มัน ต้องมองมัน ถ้าหันหลังใส่มันก็จะโดนฆ่าตาย โอ้ย ไปแทงไข่คนอื่นหน่อยอย่ามาแทงไข่ข้า อย่ามาแทงไข่ข้า เฮ้ยเฮ้ย มันเรียกว่าบั๊กแสงสว่าง ใช่ โอ้เนี่ยบอกแล้วพูดไม่ทันขาดคำก็แบบนี้ ไอ้ถุงตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว ส่วนข้างหลังนี้ก็คือท่อระบายน้ำ ที่ว่ามาเมื่อกี้ นี่มันคือขยะเหรอ ที่จริง drop ของได้แต่เฉพาะโทรศัพท์มัน drop ได้เท่านั้น ไม่เสียงมันอะไรจังเสียงมันถี่สูงจังเมื่อกี้ เสียงโคตรเสียงถี่จัง ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มีเลยนะไอ้ตัว ตรงลวดเหล็กมันมี ลวดเหล็กอยู่ มันแล้วเนี่ย อู้หลอด อีกแมปหนึ่งละ หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวเราขอเล่นอีกแมปหนึ่งพอละ จบละ แล้วค่อยเล่น part 2ต่อไอ้ part 4ต่อไม่ใช่ part 2ไม่ได้เพิ่งถ่ายใหม่ๆนะเนี่ยอันนี้ part รอบ part 3แล้วนะ map ไฟมันมืดโอเค ไม่ใช่ละ อันสุดท้ายจริงๆแล้ว อีกแล้ว เฮ้ยจะเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย เข้ามา อุ้ยแย่แล้ว ไม่ โอเครายการนี้ก็จบลงแล้วแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยให้ใครที่มาใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาโอเคแต่ตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย